สวัสดีค่ะทุกคน พบกับดวงดาวสาวบ้านนานะคะ วันนี้เรามีนัดจับหมู นัดพ่อค้าจับหมู หมูของเราได้เวลากำหนดที่จะขายออกแล้ว เอามาทีละตัว อันนี้เยอะไป อันนี้เราก็จะไล่ออก ไล่ออกจากอันคอกขุน แล้วก็เอามาไว้คอกสุดท้ายค่ะ คอกเตรียมขาย เพราะว่าเราจะให้รถที่มาจับนี่ อยู่คอก อยู่อันนี้ เอาไป เข้าไป เข้าไป พุ้น แตกวุ่นๆ แตกวุ่นๆ ไป เข้าคอก เข้าคอก อันนี้เข้าคอกเตรียมที่สิให้พ่อค้ามาจับค่ะ โอ๊ย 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 หยุด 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 ไป เข้าคอก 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 เพราะว่าเฮาสิบ่ให้พ่อค้าเข้าข้างในคอกปานใด เฮาก็ไล่ออกมาคอกสุดท้าย ถ้าเอาอันนี้ไม้กวาดมากวาด อีกตัวหนึ่ง อ่ะ งับประตูไว้ก่อน หนึ่ง มื้อนี้เฮามีนัดจับทั้งเบิดเจ็ดโตค่ะ นี่น้ำหนักก็จะได้ 90 100 อยู่ดอก อายุเพิ่นถึง ดากอ้วนๆ <laughs> มันก็สิเตรียมล้างตัวรอพ่อค้ามาจับ เฮาก็งดอาหารให้เพิ่นตั้งแต่เมื่อคืนเนาะค่ะเนาะ งดอาหารตั้งแต่เมื่อคืน เพราะว่าเราส่งประจำ เฮาส่งให้แม่ค้าประจำ เป็นโรงงานแปรรูป โอ้ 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 ไป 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 ชิว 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 ไป เปิดแล้ว มา มา ตัวที่หก ตัวที่หกกำลังมา ตัวที่หก ไป เข้าไปอีกละ โอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ต่อมา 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 อ้าว เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว
มา เข้าไป
เข้าไป เดี๋ยวสิล้างโตให้เพิ่นบัดนี้ รอพ่อค้ามาจับ งดอาหาร ไม่ให้กินอาหาร เพราะว่าเดินทางไกล เดี๋ยวหมูเพิ่นจะช็อก เราจะจับเข้าเมือง โรงงานเพิ่นสิอยู่ตัวเมืองศรีสะเกษเนาะ เฮาอาบน้ำให้หมูเฮาเรียบร้อยแล้ว ก็จะตัวสวยสะอาดแบบนี้ล่ะ รอพ่อค้ามาจับ เฮาจับส่งโรงงานแปรรูปของจังหวัดศรีสะเกษเนาะ บริษัทขายแจ้ง ถึงเวลาก็แจ้งเพิ่นเลยว่าหมูของเฮาถึงกำหนดได้น้ำหนักแล้ว ถึงกำหนดจับแล้ว เพิ่นก็มาจับให้เนาะ เพิ่นก็นัดคิวจับให้ ก็ดีอยู่ที่เพิ่นรับผิดชอบ คือกินอาหารกับเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาจับให้ตลอด พ่อค้าแม่ค้าแบบนี้ดีนะคะเนาะ เฮากินอาหารกับเพิ่น เพิ่นก็รับผิดชอบหาตลาดหาหยังให้เฮา เฮาก็บ่ต้องกังวลในเรื่องตลาด โอเคค่ะ หลังจากที่เฮาล้างคอกล้างหมู อาบน้ำให้หมูเสร็จแล้ว เฮาก็สิฉีดยาฆ่าเชื้อเนาะค่ะเนาะ นี่ ฉีดยาฆ่าเชื้อ เฮาเตรียมยาฆ่าเชื้อไว้ฉีดรถที่เขาสิมาจับหมูเนาะ เพราะว่าหมู ไอ้รถน่ะ เพิ่นเข้าไปหลายฟาร์มเนาะ ไปจับหมูเจ้าอื่นนำ แล้วก็มาจับหมูของเฮานำ เฮาก็เลยป้องกันไว้เนาะค่ะเนาะ อย่างน้อยป้องกันได้น้อยได้หลาย เฮาก็ป้องกันเนาะ เฮาก็บ่อยากให้มันเกิดโรคระบาดอีหยังขึ้นเนาะ บ่อยากให้มันเกิดอยู่ฟาร์มเฮา เฮาก็ป้องกันให้ดีที่สุด เฮาก็สิเตรียมน้ำยาฆ่าเชื้อไว้ฉีดรถ ฉีดอุปกรณ์ กรง แล้วก็ฉีดไอ้คนที่มาจับหมูเฮาเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิเตรียมไว้รอเพิ่น ค่ะ บัดทีนี้เฮาก็สิเตรียมน้ำยาไว้ให้อันพนักงานจับเพิ่นเนาะ มาจุ่มรองเท้า มาล้างรองเท้า เป็นยาฆ่าเชื้อ เอาเต็มฝาเลย ใส่หลายๆ ป้องกันไว้ดีแล้ว เฮาสิเตรียมน้ำยาไว้ให้คนจับคนนอกเขา ก่อนเข้าฟาร์ม เฮาสิให้มาจุ่มรองเท้าอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ป้องกันอย่าง คนมาจับ คนมาจับก็ป้องกันอย่างสุดขีด คนอยู่ก็ป้องกัน เออ จำบ่ได้เด้อ 100 กว่าบาทนะคะ
อ๋อ มันก็สีหมูได้ไหมครับ
ไหน
นี่ยาฆ่าเชื้อ
อันสั่งในลาซาด้า
ตัวยา แม่นค่ะ คันแม่นของอ้อม อ้อมจะเมืองตัวยา สิใส่
ส่วนผสมของอัน
กลูต้าอันดีไซน์นี่ ตัวนี้เป็นตัวยาที่ป้องกันที่ฆ่า ASF ได้ แต่ละยี่ห้อมันมีหลายหลายยี่ห้อแฮง แต่ว่าอยู่ที่ว่ามันตัวยา
มันมีส่วนผสมหยังจังซี่
แล้วมันฆ่าได้ 30 นาที
ฉีดพ่นเลยค่ะ
พ่นเลยค่ะ
ฉีดนำเพิ่นนำ ฉีดตัวอัน ฉีดน้ำ อาบแล้ว
ผมใส่หัวละ 80 บาท
ให้เพิ่นฉีดพ่นกรง
บอก ขอขาจะมาเมื่อไหร่ ต้มไก่ทาด้วยนะ กินข้าวกินข้าวแล้วมันกลับมา
อ้า ลม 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 ลม
ขับรถนำกับว่าท่าน
มือใหม่ครับ
ได้มือข่อยงามๆ เขาก็มาเขียนเห็นบ่ เขาบอกว่าบ่ต้องให้เขา
บ่แบบว่าให้เพิ่นสบายใจ
ให้เพิ่นสบายใจ ส่งลูกส่งไลน์ให้เราแล้ว
เออ
เริ่มที่ห้าเลยนะคะ ห้า ได้ 11 ตัว
ดีได้ทักไปทันเนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้ก็จะชั่งน้ำหนักก่อนครับ น้ำหนักกรง
บัดนี้หนูถามโรงงาน
จะมีการเช็คชั่งน้ำหนักกรงก่อนนะครับ
พอดีพี่ดาวทักมาพอดี โอ้
จะทักแต่เมื่อก่อนแล้ว คิดหน่อยคิดแน่เดียวบอกดีบ่ดีจังซี่นะ ก็เลยเดี๋ยวลองทักไปเบิ่งนะ พอดีหอดมือพอดี แล้วตอนจะมองที่อยากเนี่ยพอมันกินแต่น้ำหนักบ่ได้ จะมองเครียดในบัดนี้
จับมานับหมื่นตัวแล้ว
เฮียอะไรครับ เฮียไม่ต้องมาสบายเลยเนี่ย
โอ้ ปังหูปั๊บ ตัวเดียวเลย
ได้ ได้ ได้ครับ
เอาจังได๋
หนึ่ง สอง
หน้าลาวแข็งแรงกว่าเพิ่น <laughs> ลาวตัวน้อยกว่าเพิ่น แต่ลาวแข็งแรง ไป ซ้อมไว้บ่เนี่ย
พอไหม เดี๋ยวข้างนอก แม่น เอา
ไม่ใช่เรื่องหมูหมูเลยนะ
กว่าสิผ่านพ้นมาได้เด้อ เฮ็ดหยังกะยาก อันนี้
ครับ
จับครบแล้ว
ย่านเขาย่านเจ้าของดอกว่า กันทะลักก็คือ
เพิ่นมาเพิ่นก็ยังเรียนรู้เป็นโลกๆ อยู่ เพราะว่าพ่อลาวเฮ็ดบ่ได้เนาะ ซ่อมนั่นซ่อมนี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เดี๋ยวก็ซา เดี๋ยวก็ซา ผู้นั้นก็เอิ้น ผู้นี้ก็เอิ้น มันแบบต้องเคลียร์ของเจ้าของมันเข้าที่ก่อนจั่งซี้นะ คอกก็มีแต่พ่อพันธุ์
มาลงมาละ น้ำ
จะไปเรียนรู้ไป
เพิ่นก็
เขาสอนนี่ถือว่าเก่งแล้วค่ะ ถือว่าเก่งแล้ว
เพิ่นก็พยายามเรียนรู้แหละ อาหารเบอร์ใดเบอร์ใดจั่งซี้นะ ก็สอนเพิ่นไว้ เพราะว่าเจ้าของสิบ่ได้อยู่ตั้ง 3 เดือนเด้ กว่าพี่สิมาก็เมษาแม่นบ่ แต่ก็จะไปๆ มาๆ แหละ
อยู่นี่ก่อนเลย
เพิ่นมาสีข้าวแทนพ่อเลย ก็มาเบิ่งซอยกันนี่ล่ะ โอเค รอ อ้าว เอาละค่ะ หลังจากที่เฮาจับหมูออกแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาทำความสะอาดคอกใหม่ เฮาต้องเคลียร์อันอีหยังเก่าๆ ออกเนาะ ที่เป็นคอกเก่าออก พวกขี้พวกหยัง เฮาก็ป้องกันไว้ เฮาก็มาทำความสะอาดใหม่ เคลียร์ออกให้เบิด แล้วก็พักคอก พักคอกนี่สิพักคอกสักอาทิตย์หนึ่ง ประมาณ 1 สัปดาห์ เฮายังค่อยสิเริ่มเอาหมูรุ่นใหม่เข้ามาใส่คอกนี่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิล้างให้สะอาดเบิด แล้วเฮาก็สิฉีดยาฆ่าเชื้ออีกเทื่อหนึ่งเนาะ เฮาก็สิเฮ็ดจั่งซี้เป็นประจำล่ะค่ะ เฮาก็ล้างออกให้เบิดข้างนอกข้างใน ล้างออกให้หมด แล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อไว้ แล้วก็พักคอกไว้ 1 อาทิตย์ เฮาจั่งค่อยสิได้เอาหมูรุ่นใหม่เข้ามาใส่คอกนี่เนาะ หลังจากสิล้างคอกเสร็จเรียบร้อย ฉีดยาฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นอันจบพิธีเนาะ ขอฝากติดตามช่องดวงดาวสาวบ้านนานำเด้อค่ะเด้อ ชีวิตบ้านๆ เกษตรกร คนเลี้ยงหมูนำกันนี่ล่ะ ทำนาทำไร่ ชาวสวน เลี้ยงหมูเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ